สวัสดีครับ วันนี้ TP Property พามา ชมบ้าน เดี่ยว ที่ปราณบุรีหนึ่งหลังนะฮะ เป็นบ้านเดี่ยวในโครงการ เมืองใหม่ปราณบุรีนะครับ บ้านหลังนี้เนื้อที่ 60 ตารางวานะครับ พื้นที่ใช้สอย เยอะพอสมควร นะฮะ พามาชมในบ้านกันครับ บ้านจะเป็น3ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับ มีครัวอยู่ด้านหลังนะฮะ ห้องนอนที่1ครับ ห้องนอนที่2ห้องนอนใหญ่ ห้องนี้จะมีห้องน้ำในตัวนะครับ แล้วก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องน้ำนะครับ ด้านหลังนี้จะเป็นพื้นที่ โล่งนะครับ แล้วก็จะมีพื้นที่หลังบ้าน นะฮะ บ้านหลังนี้สภาพบ้านอาจจะดู ในวิดีโอแล้วอาจจะเก่าแต่ ราคาที่เปิดขาย ไม่แพงนะครับอาจจะต้องมีการ ทำเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับ แต่ตัวภายในบ้าน ก็ถือว่าโอเคมีรอย นิดหนึ่งนะครับก็ ลองเข้ามาดูกันนะครับ สำหรับหลังนี้ ขอบคุณครับ